สวัสดีเช้าวันอังคารนะฮะตอนนี้เวลาประมาณ 5:00 ตรงนะครับ ผมมาถึงหอพักแล้วฮะ ในข้างหน้านี้ แต่ว่าการเดินทางที่เหนื่อยมากครับ ง่วงนอนมากๆด้วย ก็ เดี๋ยวต้องไปเคาะห้องให้น้องตื่นครับ ไม่รู้ว่าน้องล็อกห้องหรือเปล่านะฮะ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็มาถึงหอแล้วฮะ เดี๋ยวผมขอตัวไปนอนก่อนนะครับ เฮ้ยเหนื่อยมากจริง เจอกันตอนเช้านะฮะ สวัสดีตอนเช้านะฮะผมตื่นแล้วครับ ตอนนี้เวลา 11:30ครับ คือตอนนี้ผมกำลังจะไปเซอร์ไพรส์เตยฮะ เพราะว่าเตยเนี่ยไม่รู้แล้วครับว่าผมกลับมาวันนี้ ตอนแรกบอกเตยว่ากลับวันอังคารใช่ไหมฮะ ผมกลับขึ้นกรุงเทพมาวันจันทร์ ก็ หวังว่า จะเป็นแผนที่ประสบความสำเร็จนะฮะ นี่ฮะ จักรยานสีส้มรถของเตย มันถึงบาร์ใหม่แล้ว
มันเป็นพายุ
ไหนเตยวะ
เอ้า เอากลับมาแล้วเหรอ
กลับมาเมื่อตอนเช้า
ว่าดิไปเล่นแต่ตี 5
ฮะ
บอกเลยอ่ะ
เป็นไงฮะ เซอร์ไพรส์ไหม เซอร์ไพรส์เหรอ
ตกใจหมดเลยคุยนึกว่าอยู่จุมพร ที่พี่กิจถามเลยเนี่ยว่านั่งอยู่ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็บอกว่าจะมากินข้าวบางใหม่ก็ยังจะถามอยู่ว่านั่งอยู่ตรงไหน เพราะมันแปลกๆก็ไม่ได้คิดอะไร พี่กิจอ่ะเดี๋ยวนี้ก็หกเลยนะ
เออ เอาละฮะ เดี๋ยวผมก็ไปกินซื้อข้าวกินนะฮะ ไปฮะ ซื้อข้าวกินกัน เตยครับ เตยต้องไปสอบแล้ว บ๊ายบาย
อวยพรหน่อยสิ
ขอให้ทำได้ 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 ทำได้ ทำได้ บ๊ายบาย เอาละครับ เรากินข้าวเสร็จนะครับ ผมก็ กลับห้องไปอาบน้ำฮะ ตอนนี้เวลาประมาณบ่าย 2นะครับ เตยสอบเสร็จแล้วก็ นัดเตยว่าจะออกไปเที่ยวนะฮะ เป็นการเที่ยวก่อนสอบ นะครับ นี่ครับเตยมารอแล้วครับ เป็นไง ข้อสอบทำข้อสอบ
อย่าให้พูดเลย ออกทุกบรรทัดเลยมั้ง
ฮัลโหล
เฮ้ยรถอะไรเนี่ยหยิบอะไรมาเนี่ย
แล้วก็ มีน้ำเปล่าขวดหนึ่งนะครับ เอาละฮะได้เวลาที่ต้องดูหนังแล้วครับเดี๋ยวผมจะไปหนังกับเตยนะฮะ และเจอกันหลังจากหนังเลิกนะครับบาย และเราก็ดูหนังเสร็จแล้วนะฮะตอนนี้เราอยู่ที่เซ็นทรัลเวิลด์เพื่อที่จะมากินข้าวนะครับ ฮัลโหลกับข้าว
อร่อยมาก
เป็นไงฮะหนัง
หนังเหรอ เหมือนอยู่ เหมือนดูสัตว์กำเนิดศาสนาสักเรื่องเอ้ยสักศาสนาหนึ่งอะไรเงี้ย
คือโปสเตอร์หนังเนี่ยเหมือนลบทั้งเรื่องครับ เอาจริงๆนี่ลบทีเดียว แป๊บเดียวด้วยแล้วก็จบเลย
แต่ก็สนุกดี
โอเคครับเรากินข้าวเสร็จแล้วตอนนี้เวลา สองทุ่ม
เกือบ 3แล้ว
ยี่สิบ สองทุ่มยี่สิบ
เหียอีก35แล้ว
ก็เดินทางกลับด้วย BTS นะครับแล้วก็ไปต่อรถ ทัวร์ ที่รถเมล์ที่อนุสาวรีย์ ไปกันฮะ ดึกมากแล้ว ได้จากกันอย่ามองกล้อง
ตลกอ่ะ
เหตุผลใดๆไม่ใช่เรื่องใหญ่ โอเคเตย bye bye นะ bye bye เจอกัน โอเคครับตอนนี้ผมก็ส่งเตยเสร็จแล้วนะฮะ วันนี้เป็นวันที่เหนื่อยมากครับเพราะว่าผมถึงกรุงเทพ ตอนเช้า แล้วก็หลับๆตื่นๆมาตลอดเวลาฮะ เหนื่อยมากแต่ก็ ดีครับได้เซอร์ไพรส์เตย ถือว่าเป็นวันที่ดีอย่างวันหนึ่งเลยทีเดียวครับ โอเคครับได้เวลานอนแล้วฮะเดี๋ยวผมต้องไปนอนก่อนนะฮะง่วงนอนมาก ยังไงก็เจอกันพรุ่งนี้นะครับขอให้พรุ่งนี้เป็นวันที่ดี บาย ตอนนี้นะฮะเวลา สามทุ่มยี่สิบห้า ครับรถออก สามทุ่มครึ่ง ครับผมกำลังวิ่งไป ขึ้นรถ ผมว่าจะทันนะครับ